แก่โคตรกากเลยเนี่ย Valduz โดนกูโบล่วงไปแล้วเนี่ย Valduz จะล่วงเนี่ยมึงไม่มีใครต่อยจริงเหรอมึงต่อยวาดัสดิเย็ดแม่ได้มันเลยเนี่ยมึงต่อยดิวาดัสอ่ะเย็ดแม่มึงปล่อยไปทำไมอ่ะมึงปล่อยดิมึงปล่อยไปทำไมอ่ะเอามึงต่อยดิวาดัสอ่ะมึงต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาดัสเนี่ยไม่ไม่มีคนต่อยเฮียยืนดูอะไรกันน่ะยืนดูอะไรกันน่ะ ตายไปแล้ววาดัสตายห่าตายห่าวาดัสตายห่าแล้วครับวาดัสเจอกูโบตายครับวาดัสเจอกูโบตายครับวาดัสเจอกูโบตายครับเรียบร้อยวาดัสเจอกูโบตายครับกระจอกครับกระจอกครับขี้ตีนครับ กระจอกครับหายหมดครับวาดัสโดนกูกระทืบครับ
แล้วโอเคเล่นโซนในโซนก่อนเล่นในโซนก่อนเล่นในโซนก่อนยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะนะครับจี้ไปก่อนจี้ก่อนโอ้โหแม่งเติมมารัวๆเลยว่ะนะครับแล้วมอนเตอร์ไม่ยอมด้วยนะครับตอนนี้เติมมาเยอะมากนะครับแล้วผมยังไหวอยู่นะครับยังไม่โดนโบนะครับตอนนี้ยังไกลอยู่นะครับตอนนี้ห้าหกตัวหมายถึงตัวหมายถึงกิวเรานะ <laughs> หมายถึงกิวเราห้าหกตัวยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับแล้วมองไม่เลือกผมอาชูนะครับไม่อาชูผมด้วยนะครับตอนนี้ยังไงจี้อยู่จี้อยู่นะครับเหลือผมคนเดียวนะครับโอ้แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะตอนนี้ ผมไม่ตายนะแต่ผมไม่เห็นเพื่อนนะครับกลับไปก่อนหาเพื่อนก่อนตอนนี้โอ้โหรอเรียกครับเขาบอกให้รอเรียกนะครับ มันนัวอยู่บ้านบ้านแบบค่อนข้างนัวมากเลยนะครับตอนนี้
อันนี้มันมันถมแล้วเนี่ยเอาดิดิดิโบสวนไปดิโอ้มันโง่เนี่ยมันก็โส โบโบได้ง่ายๆเลยมันมันโง่เนี่ยโอ้กูอย่างชอบเลยว่ะไอ้เหี้ย ทำอะไรกันอยู่ครับโอ้ปั๊มไม่ขึ้นอีกโอ้ย มันไม่ได้ทำยากไอ้เหี้ย
ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้กิวกงกับกิวมอนเตอร์กำลังดูเชิงอยู่นะครับแล้วจะสั่งโถมหรือเปล่ากำลังคิดอยู่นะกำลังคิดอยู่นะครับแล้วมอนเตอร์พยายามขยับขึ้นมานะครับพยายามขยับขึ้นมานะครับนะมีการตั้งเสาโบขึ้นมาด้วยนะครับมีการตั้งเสาโบขึ้นมาด้วยนะครับแล้วยังไงยังไงจะขยับหรือเปล่าแล้วล่วงไปแล้วนะครับแล้วมีการอาชูเรื่อยๆนะครับนะถ้าเขายิ่งอยู่ยิ่งเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเราโดนเราอาชูอยู่นะครับแล้วตอนนี้โบเราแข็งมากนะครับ ไปนะครับไปครับเขาสั่งเขาสั่งโถมเลยนะครับเขาสั่งโถมเลยนะครับเขาไม่สนใจว่าตั้งเสาโบนะครับ ตั้งเสาโบไม่เอาแล้วนะครับนี่มีการโถมอย่างนี้เลยนะครับเรียกว่าไม่อยากจะตั้งเสาโบนะครับรอขี้เกียจขี้เกียจนะครับเขาเรียกว่าขี้เกียจแล้วนะครับคุณตั้งนานเกินนะครับยืนโดน damage นานเกินนะครับมอนเตอร์มามาผมไม่ตั้งเสาโบแล้วนะครับนี่เอาโกงมาอีกรอบหนึ่งมาดีครับโกงมาอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหมันเลยอย่างนี้โบมันเลยนะครับแล้วยังไงตัวผมติดติดทุกอย่างนะครับป๊อกกี้เริ่มจะหมดนะครับแต่ยังไงผมยืนแบบดาวคุณดูเลือดผมดิครับคุณดูเลือดผมไปบอกมาดิไม่ลดเลยผมยืนกลางกลางดงเลยนะครับแล้วยืนเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนมอนเตอร์เลย
ก็มาดิ ตั้งใจบุกหน่อยนิกตั้งใจบุกหน่อยนิกนิกตั้งใจบุกหน่อยโอ้โหนี่ Valduz หรือวาวรั่วไอ้เหี้ยนิ่มขนาดนี้ Valduz หรือวาวรั่ว Valduz หรือวาวรั่วไอ้เหี้ยมาตั้งใจบุกหน่อย Valduz ได้เห็นหินยังอ่ะเห็นหินยังอ่ะ Valduz อ่ะ Valduz ได้เห็นหินยังอ่ะมึงถาม Valduz ดิ เฮ้ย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 เยอะจังอ่ะกิวไอ้กิวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอา ไรกูโหด กูโหดกูโหด ไม่ไรกูโหดยังไงไม่รู้หรอกกูโหดกูโหดกูไม่ตายหรอก เดวกูเดวมาดีดแม่ เดว เดวล่วงล่วงเดวล่วงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงล่วง ล่วงอะอะไรอะอะไรอะอะไรอะ กูเดวก่อนกูเดวก่อนไปไป ไปอุ้ยเลือดโอ้โห ไอสัตว์ปั๊มไม่ทัน
กับกิวแกะม่วงนะครับ วันนี้บ้านสามคะแนนนะครับ เออ เนี่ยเนี่ยผมฝากเข้าไปได้เลยเนี่ยเอ้ยเนี่ยฝากเข้าไปได้แล้วนะครับโอเคฝากเข้าไปโบไปโบไปครับโบไปครับโบไปผมยืนข้างมอนเตอร์เลยเนี่ยดูดิเนี่ยดูดินะครับผมยืนเข้าไปในเสาโบแล้วนะครับตอนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าถ้าวาดัสเข้ามาอย่างนี้ผมว่าร่วงหมดหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมจี้อยู่ที่มิสยูนะครับมิสยูโอ้เรียบร้อยครับเป็นไงวาดัสยืนเป็นยังไงครับเรียบร้อยหมดดีครับโอ้โหเสาโบหมดดีครับเหลือสามคนนะครับเรียบร้อยดีครับเป็นไงเสาโบเหลือเหลือเสาโบของกงนะครับแล้วเสาโบของมอนเตอร์นี่คือร่วงไปหมดแล้วนะครับขอโทษด้วยแล้วกันนะครับของมันแรงนะครับแล้วเหลือคนเดียวสับเด้งครับสับเด้งจะไปไปครับไปสวรรค์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเข้าจ่อเสาโบของกงเลยนะครับแล้ววาดัสเข้าไปในตัวของเสาโบเรียบร้อยแล้วนะครับ